ตรงเนี้ยมันจะงอกดีนี่ ตรงง่ามมันนี่
อืม
ง่ามนี้ง่ามนี้
พยายามให้เป็นง่ามนะครับ
เป็นอันนี้ครับฝรั่งไส้แดงไต้หวันครับ
เห็นเหมือนมีลิ้นจี่ด้วย
อ๋อ
ลิ้นจี่สนมยิ้มตรงนู้นครับ
ใช่ใช่
ทำไมมันเหมือนน้อยหน่าเหรอ
เคยกินไหมครับลิ้นจี่สนมยิ้ม
ไม่เคย
ไม่เคย
มันจะออกผิว เขียวๆลิ้นจี่
อ่าฮะ
อร่อยครับของจีน
อืม
ผมก็ปลูกลองดูถ้าติดค่อยขยาย
อืม
เปล่า
2 ปีที่แล้วเนี่ยขายกิ่งกันแล้วโหเป็นพัน
ไอ้นี่เนี่ยเนาะโควิดด้วยเนาะ
ใช่ครับ กิ่งสดแบบเนี้ย
เออ แล้วก็อะไรนะ กิ่งพันธุ์ที่มันใช้ผสมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หงม้วนอันนี้ ฝรั่งเอ้ยฝรั่ง
ไม่ต้องปิดฝานะครูเนาะ
กิ่งนี้ไม่ต้องใส่ขวดก็ได้พี่ พี่จำไม่ได้
ใช่
ใส่ไว้ในรถ
ผมประสบการณ์น้อย
แอร์น่ะ
ไม่ทราบแบล็คเบอร์รี่ล่ะ
ๆครับ อยู่ที่บ้าน
แบล็คเบอร์รี่อยู่ที่บ้านนะครับแต่ไม่มีต้นขายนะครับปลูกไว้
อ๋อ เล็งอย่างดี
เป็นอนุสรณ์แห่งความล้มเหลว
โอ้
ไม่เอา
ไม่ผ่าน
อันนี้หิมะขาวเหรอคะ
ครับผม หาอะไรพันให้พี่ดิ
ต่อต้นเล็กๆนะเสียบได้เยอะเยอะขนาดนี้นะครู
ไม่ครับพี่ก็เผื่อพี่ฝานเสียไงพี่ไม่เคยฝาน
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็เหลือไว้
นี่ไม่ใช่เกษตรกรแบบเขา ที่ต้องเผื่อไว้ด้วย
ลูกนี้สุกจัดมากเลย
ที่เป็นหมอ
ผมไม่ใช่เกษตรกรผมเป็นเกษตรกรรม กออำกรรม
กัน เนี่ยซื้อต้นแถมผล
เคยไปหาถุง ไม่ใช่
ซื้อต้นแถมผลน่ะ
อุ้ยครูแถมเบอร์โทรให้ด้วย